สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาว ราศีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎแล้วก็พิจิกที่อยู่ใน ราศีลัคนาดาวศุกร์นะคะ ประจำช่วงวันที่ 16 ถึง 31 ตุลาคมนี้ค่ะ การทำนายก็จะมีทั้งหมด 3 part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ค่ะ Time stamp อยู่ใต้ description box แล้วก็คอมเมนต์ปักหมุดนะคะ เริ่มที่ part คนโสดนะคะสถานการณ์ความรักเป็นยังไง The World 4ไม้เท้า 9 ถ้วย 7 ไม้ Hangman เหมือนคุณจะได้เจอกับโอกาสใหม่ๆ คนที่ยัง move on ไม่ได้นะคะ หรือติดขัดมาก่อนหน้านี้นะคะ จักรวาลเปิดแล้วให้คุณ move on นะคะ เปิดให้คุณ move on แล้วบางคน ยังติดอยู่นิดนึงที่แบบพยายามต้านอะพยายามต้านแรงของการที่ จักรวาลกำลังเปิดโอกาสใหม่ๆให้คุณอยู่อะนะคะ ส่งคนใหม่ๆเข้ามาแต่คุณนะจะยังไม่ได้ถูกใจ ยังไม่พร้อมเปิดใจ ยังกล้าๆกลัวๆในเรื่องของการเปิดใจ ให้กับความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะคะ ค่อนข้างเป็นความรักที่มีความอบอุ่นใจอะคนคนนี้นะคะ เขาจะเข้ามาเติมเต็มความสุข ความอบอุ่นใจให้กับคุณ ความทุ่มเท ความรักดีๆที่จะทำให้คุณรู้สึกแฮปปี้ในชีวิตอีกครั้ง แต่ใจของคุณยังไม่กล้าเปิดนะคะ ยังมีกำแพงยังรู้สึกว่า มันจะดีเหรอ มันจะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า มันจะนู่นมันจะนั่นจะนี่ไหม นะคะ ทีนี้ขอดูสถานการณ์ความรักคนใหม่ที่เข้ามาหน่อย เป็นยังไงบ้างคะ โอเค คนคนนี้โอ้ชาวต่างชาติค่อนข้างเด่นนะคะ คนอายุแตกต่างกัน ค่อนข้างเด่น 5 ปีบวกลบ นะคะ มีความเป็นผู้ใหญ่มากในเรื่องราวของความรักหรือในมุมมองความรักนะคะ mindset เกี่ยวกับในเรื่องราวของความรักค่อนข้างจะมีการตกตะกอนค่อนข้างมากนะคะ เขาอยู่คนเดียวมาค่อนข้างเยอะนะ โลกส่วนตัวสูง ไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใครนะคะ introvert ชาวธาตุลมค่อนข้างเด่น กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์เขาจะไม่สนใจใคร ถ้าเขาไม่สนใจจริงๆอ่ะ คือไม่เปิดใจให้ใคร ถ้าเขาไม่ชอบ หรือไม่ได้สนใจมากจริงๆ ค่อนข้างคัดสรร ค่อนข้างเลือก แต่ถ้าเจอแล้วเขาก็จะพยายาม ในความสัมพันธ์พยายามอยากจะจีบนะ แต่เป็นการจีบที่มีความเป็นผู้ใหญ่ไม่ได้ตื้อ ติ๊งต้องปัญญาอ่อนอะไรแบบนั้นนะคะ ถือว่าไพ่ค่อนข้างเชียร์ทีเดียว แต่คุณอาจจะยังกลัวอยู่ หรือยังกล้าๆกลัวๆในเรื่องราวของการเปิดใจ นะคะ จักรวาลเปิดแล้วอยู่ที่คุณละเปิดยังนะคะ ความคิดความรู้สึกที่คุณและเขามีต่อกันจะเป็นยังไงบ้าง ฝั่งของเขานะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่มีอดีตนะ เขาก็มีอดีตที่ขมขื่นเหมือนกัน แต่ว่าเขาเลือกที่จะเดินหน้า นะคะ เขาเลือกที่จะเดินหน้า เขาเลือกที่จะเดินข้างหน้า ถ้าเขาเจอคนที่ถูกใจและเขาก็มองว่าคุณคือคนที่น่ารักสำหรับเขา คือคนที่น่ารักคือคนที่น่าสนใจ คือคนที่เขาอยากจะลอง สู้ ลองพยายาม อีกครั้งในมุมมองของความรักเขาอาจจะมองว่าคุณมีอายุที่เด็กกว่าเขา หรือมีความเด็ก มีความเป็นเด็กในตัวเองอะนะคะ แล้วมีความน่ารัก น่าทนุถนอม เขามองว่าเขาอยากจะดูแลคุณ นะคะ ฝั่งคุณล่ะ ควีนเหรียญ 10เหรียญ คุณรู้สึกว่าเขาดูน่าจะเป็นคนที่มีพันธะแล้วหรือเปล่า น่าจะแต่งงานแล้วหรือเปล่า อาจจะมองว่า เขาดูมีความเป็นผู้ใหญ่มาก ดูไม่น่าจะโสด ดูน่าจะแต่งงานแล้ว มีครอบครัวแล้วอะ จริงๆแล้วเขาก็โสดนะ เขาก็ดู hermit อยู่กับตัวเองมานาน ผ่านช่วงเวลาความรักที่ไม่ดีมาก็เยอะ ค่อนข้างจะมีการตกตะกอนในเรื่องราวของความรัก ซึ่งคุณกลัวว่าคนคนนี้อาจจะมีแฟนแล้ว แล้วมาจีบคุณ มาอะไรอย่างเงี้ยกับคุณนะคะ คุณก็ต้องการความรักดีๆ แต่ ถ้าเขาไม่พยายามอะไรในความสัมพันธ์กับคุณ คุณจะไม่สนใจ คุณอยากจะดูเหมือนกันว่าคนคนนี้จะมีการทุ่มเท ความพยายามอะไรที่จะแบบได้ใจคุณไหม พยายามอะไรในความสัมพันธ์กับคุณหรือเปล่า ถ้าไม่คุณก็จะไม่สนใจเขาเลย แบบเลย อาจจะด้วยหน้าตารูปร่างหรือบางอย่างของความเป็นเขาที่ไม่ได้เป็นสเปคของคุณด้วยแหละ นะคะ รูปลักษณ์ภายนอกอาจจะไม่ใช่สเปคคุณ ต่อไปบทสรุปค่ะ 7ดาบ บางคนยังคงส่องเกี่ยวกับอดีตอยู่บ้าง นะคะ เพื่อความมั่นใจว่าฉัน move on ได้แล้วจริงๆนะคะ ส่วนคนใหม่ๆเข้ามาเนี่ย ไม่ถูกใจคุณก็ไม่เปิดเสียดายเหมือนกันนะ เพราะคนที่เขาเข้ามาเนี่ย เขาพร้อมจะทุ่มเทความรักให้คุณนะ เขาพร้อมที่จะ commitment นะ เขาพร้อมจะดูแลคุณเลยแหละนะคะ พร้อมจะเข้ามา ให้ความแบบชัดเจน ให้ความยุติธรรม ให้การแบบเต็มที่กับคุณเลยอะ อาจจะได้นะ ถ้ามีกำแพงนะคะ engage เห็นไหม เขาพร้อมจะมา commitment ไม่ได้มาเล่นๆนะ แล้วมี religion factor นะคะ คือคุณกับเขาเนี่ยมองว่าอาจจะเป็นในเรื่องของอย่างที่บอกว่าจักรวาลเปิด ดึงให้คุณกับเขาได้มาเจอกัน นะคะ มันเป็นเกี่ยวกับ เส้นทางของจิตวิญญาณภายในอะ แต่แค่บางอย่างรูปลักษณ์ภายนอกของเขาอาจจะไม่ใช่สเปคคุณเท่านั้นเอง นะคะ ถ้าปล่อยไปก็เสียดายนิดนึงแหละ เอาจริงๆแล้วอะนะคะ โอเค part คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ให้สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะไพ่ในฝั่งคุณค่ะ9เหรียญ King เหรียญ Strength 3เหรียญ6ไม้เท้าอุ้ยทำไมชาวธาตุน้ำเลิศขนาดนี้ ชาวธาตุน้ำก็คือแบบ มันเป็น สถานการณ์ความรักที่ ค่อยๆเติมเต็มค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆบิวกันไปอะแล้วในช่วงปลายเดือนอาจจะมีเซอร์ไพรส์ดีๆนะคะหรือมีเรื่องราวดีๆที่คุณรอคอยในความสัมพันธ์คุณอาจจะมีการตัดสินใจซึ่งกันและกันในการ commitment หรือรอเจอกันนะคะรอที่จะเจอกันรอที่จะเดทกันไปเที่ยวด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เคยคุยหรือวางแผนเอาไว้ก็จะสำเร็จจะเกิดขึ้น นะคะความสุขการเติมเต็มที่ขาดขาดหายหายนะคะก็จะเข้ามาเติมเต็ม ชาวธาตุดินนะคะมังกรพฤษภหรือกันย์ที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ค่อนข้างมีอิทธิพลต่อสถานการณ์ความรักของคุณฝั่งเขาค่ะ8ถ้วย Chariot ต่างชาติก็เด่นหรือมีการเดินทางมาเจอกันไปเที่ยวด้วยกันด้วยนะเด่นมาก ช่วงนี้ความรู้สึกของเขานะคะอาจจะมีความอ่อนให้กับคุณคุณสามารถ control เขาได้ในระดับหนึ่งบอกได้แค่นี้ว่าในระดับหนึ่ง นะคะ control เขาได้เขาจะฟังเขาจะอ่อนเขาจะนู่นนั่นนี่ให้กับคุณ นะคะ อยากจะ take action ให้กับคุณหลังจากก่อนด้านเนี่ย เขาอาจจะทำผิดพลาดหรือเหนื่อยหรือท้อหรืออาจจะถูกตัดออกจาก ความสัมพันธ์กับใครสักคนมาก่อนหน้านี้หรือในลักษณะของตัวเลือกแล้วเขาเลือกที่จะไปต่อกับคุณ นะคะอยากจะประคับประคองสถานการณ์อยากจะประคับประคองความสัมพันธ์ให้ไปได้ในระดับที่โอเค ในระดับที่ดีนะคะและมีความสุขเหมือนเขาจะเลือกอะ เหมือนเขากำลังจะเลือกและคิดว่าอยากจะเลือกไปต่อกับคุณ นะคะ ให้มันดีไปเลย ขี้เกียจไปเลือกใหม่ขี้เกียจมานั่งแบบเรียนรู้คุยคนนั้นคนนี้นะคะวุ่นวายใจ ต่อไปค่ะความคิดความรู้สึก ที่มีต่อกันและกันเป็นยังไง7เหรียญ เขาดูคุณอยู่ตลอดนะเขาดูการเปลี่ยนแปลงของคุณเขาดูการ take action ของคุณเขาดูการใช้ชีวิตของคุณสื่อเกี่ยวกับความเป็นตัวคุณนะคะแล้วเขามองว่าคุณเป็น Empress เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายที่มีความ perfect อะ มีความสมบูรณ์แบบ นะคะแล้วดูมีอนาคต ไกลไม่ว่าจะเป็นอาชีพการงานของคุณหรือวิธีการใช้ชีวิตของคุณเขามองว่าคุณไปได้ไกลในเรื่องของการใช้ชีวิตที่จะเจริญเติบโตมากขึ้นหรือดีขึ้นหรือแม้แต่ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เขามองว่าเขาอยากจะกอดคุณเอาไว้อย่างเงี้ยไม่อยากปล่อยคุณไป นะคะเขาไม่อยากเสียคุณไปไม่อยากกอดไม่อยากปล่อยคุณไปให้กับคนอื่น เห็นคุณค่าของคุณอย่างสุดซึ้งมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ฟังคุณค่ะ รู้สึกยังไงกับเขา 3 ดาบ 10 เหรียญ เอาจริงๆนะ มันก็มีบางอย่างที่เรารู้สึกว่ากลัวคนคนนี้มีความเอาแต่ใจอยู่บ้าง หรือมีความเป็นเด็กที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกหงุดหงิดในบางครั้งของการสื่อสารการพูดคุยกันนะคะ หงุดหงิดบ้าง เซ็งไปบ้าง แต่คุณก็พยายามที่จะมองข้ามนะ แล้วก็มองในเรื่องของช่วงเวลาที่เราใช้เวลาด้วยกันแล้วมันดี หรือข้อดีของเขาอะ คุณพยายามที่จะโฟกัสข้อดีของกันและกัน ในความเดือดร้อนมันก็มีข้อเสียอยู่บ้าง แต่คุณพยายามจะมองข้อดีของความสดใส ความร่าเริง ความดีงามของเขา ความน่ารักของเขา ความที่เขาเข้ามาทำให้เรากระชุ่มกระชวยใจ เข้ามาทำให้เรารู้สึกว่าเติมเต็มในบางมุมที่เราขาดหายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่ากำลังจะลงล็อกตรงกลาง ให้มันดี ของกันและกันนะคะ ไปต่อค่ะ บทสรุป Elephant นะคะ อดีตที่ผ่านมาไม่ว่าปัญหานั้นนะคะ ของตัวเขานะที่เกิดขึ้นจะเกี่ยวกับคุณหรือไม่เกี่ยวกับคุณ แต่เขาใช้บทเรียนอันเนี้ย มาเป็นบทเรียนที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะไม่มีปัญหาแบบเดิม ไม่มีปัญหาแบบอดีตที่ผ่านมาอีก เขาตรัสรู้ปรินิพพานแล้วนะขนาดนี้ นะคะ และเขาอยากให้ความสัมพันธ์ต่อให้มันไม่ได้หวือหวามาก เรียบๆ แต่มีความสุข เต็มไปด้วยความเข้าอกเข้าใจกันแค่นี้แฮปปี้มีความสุขแล้วมองว่าความสัมพันธ์ของคุณ ถึงแม้จะไม่ได้หวือหวา แต่จะมีความสุขและจะได้มีการพัฒนาความสัมพันธ์กันด้วยนะสองคนเนี่ยมี passion ต่อกันสูง มีแรงดึงดูดเป็นเหมือนแบบแม่เหล็กนะคะ ที่มัน attract ต่อกัน ความรักที่จะมีความเข้มข้นมากขึ้น จะได้ใช้เวลาที่แบบแฮปปี้มีความสุข enjoy ซึ่งกันและกันด้วยนะคะ ในช่วงของปลายเดือน โอเคค่ะ part ของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปค่ะ part ของคนมีคู่นะคะ ไพ่สับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักค่ะ สถานการณ์ฝั่งคุณนะคะ 2 เหรียญ Judgment 4 ไม้เท้า เป็นในช่วงของการประคับประคองความสัมพันธ์ คุณมีเกณฑ์จะได้รับรู้บางสิ่งบางอย่าง นะคะ ที่คุณสงสัย หรือจะมีสัญญาณบางอย่างเข้ามา ข่าวสารบางอย่างเข้ามา ให้คุณได้สงสัย แต่คุณสามารถผ่านช่วงเวลาตรงนั้นไปได้ ไอ้ที่สงสัยที่เป็น energy ลบต่างๆ คุณจะเคลียร์ได้ แล้วคุณจะโฟกัสว่า จริงๆแล้วเนี่ย เขาก็ มันก็ไม่ได้มีอะไรให้แบบ ให้มันสงสัยขนาดนั้น หรือ ไปหาคำตอบมาแล้วมันก็ไม่ได้เป็น สิ่งที่ไม่ดีเบอร์นั้นน่ะนะคะ คุณพยายามจะมาโฟกัสในเรื่องของการแบบทุ่มเทในความสัมพันธ์ดีกว่า ในการใช้เวลาร่วมกันในการที่แบบ take care เขายังไงเขา take care เรายังไงนะคะเอาอกเอาใจเอาใจใส่กันอย่างไรนะคะ ซึ่ง ก็ได้รับการเติมเต็มที่ดีจากฝั่งคนรักเช่นเดียวกันนะคะ ก็ดูไม่ได้มีประเด็นอะไรมากมายก่ายกองในฝั่งของคุณนะ ฝั่งเขาล่ะ1ถ้วย 2ไม้เท้า Hierophant เอาจริงนะฝั่งเขาก็มีคนเข้ามาจีบมาชอบ อาจจะเป็นข่าวอันนี้หรือเปล่า แต่บอกเลยว่าเขาไม่ได้สนใจนะคะ เขาไม่ได้สนใจจะเป็นคนในโลกออนไลน์มากดลงกดไลค์อยากจะทักทายแบบทักครับทักค่ะอะไรใดๆนะคะ แต่เขาไม่ได้สนใจนะ เขามีไพ่พระ เขามีความรู้สึกว่าแบบเขารู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำอะ อะไรที่มันดีต่อความสัมพันธ์อะไรไม่ดีต่อความสัมพันธ์เขาไม่อยากมานั่งรู้สึกผิดทีหลัง เขาไม่อยากมานั่งแก้ปัญหาทีหลัง หรือมันอาจจะไปเคยเป็น ความผิดพลาดในอดีตมาก่อนว่าเขาจะเป็นฝั่งกระทำหรือถูกกระทำในเรื่องราวของการนอกอกนอกใจใดๆก็ตามแต่เขาไม่อยากให้มันเกิดขึ้น ในความสัมพันธ์ปัจจุบันนี้ของเขาและคุณนั่นเอง นะคะ ในที่นี้ energy ธาตุลมค่อนข้างเด่นนะคะ กุมเมถุนหรือตุลที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะที่เป็น energy ของคนรักของคุณนะคะ ต่อไปค่ะ ความคิดความรู้สึกที่มีต่อกันและกันจะเป็นยังไง5เหรียญ10ไม้เท้าเขาเหนื่อยจังเลยอะ เขาดูเหนื่อย ไม่ใช่แค่เหนื่อยในความสัมพันธ์จะเหนื่อยจากข้างนอกมาแล้วเขารู้สึกว่าบางทีอะ เขาแอบปี๊ดแตกบ้าง แอบลงอารมณ์ใส่คุณบ้างบางทีเล็กๆน้อยๆเขาก็รู้สึกว่า ก็รู้สึกไม่ดีนะ รู้สึกว่าคุณก็ไม่ดีเซิร์ฟที่จะได้รับความแบบปี๊ดแตกจากเขาโดยที่คุณไม่ได้ทำอะไรที่ไม่ดีอะนะคะ แต่ บางทีเขาก็ไม่รู้จะไประบายที่ไหนแล้วเขาเชื่อแล้วเขาไว้วางใจคุณมากที่สุด คุณคือคนที่เขาแบบสบายใจที่สุดเวลาที่เขาคุย ปัญหาหรือเจออะไรมาอยากจะแชร์กับคุณมากที่สุด10ถ้วยคนที่เขารักมากที่สุดก็คือคุณ คนที่เขารู้สึกว่าเป็นเหมือนบ้านก็คือคุณเช่นกัน นะคะเขาหวังว่าคุณจะไม่อึดอัดเพราะตัวตนเขานะ ฝั่งของคุณล่ะคะรู้สึกยังไงกับเขาคุณพร้อมรับฟังคุณพร้อมที่จะไฟท์แก้ปัญหาให้เขาด้วยซ้ำนะคะและคุณอยากจะให้เขาเนี่ยไม่ว่าจะมีอะไรในใจคุณอยากให้เขาพูด อยากให้เขาเปิดอกเปิดใจคุยกันคุณพร้อมแชร์ค่ะ คุณพร้อมแชร์ <coughs> นะคะพร้อมรับฟัง ให้เธอแชร์ความช้ำในใจมาให้ฉันอะไรแบบนั้น นะคะพร้อมช่วยเหลือพร้อมอยู่เคียงข้างคุณเป็นความรู้สึกความรักที่อบอุ่นกับเขามากๆเลยเป็นความรักที่จริงใจมีแต่ให้เป็นความรักที่มีแต่ให้จริงๆให้กับคนคนนี้ นะคะแบบ แทบจะไม่มีเงื่อนไขอะไรเลยอ่ะ ต่อไป บทสรุปค่ะ The Sun นะคะ โอเค ในเรื่องของบุคคลที่3นะคะ ไม่ต้องกังวลเลย เขาเข้ามาไม่ได้ค่ะ เพราะคนของเราหันหลังไม่สนใจนะคะ เขาจะมีแค่เรา เขาตรัสรู้ได้แล้วอะ ที่ผ่านมาหรืออะไรอย่างเงี้ย ที่เคยผิดพลาดหรืออะไร แต่ปัจจุบันคือเขาตรัสรู้ได้แล้วว่าเรื่องราวที่มันไม่ดีต่อความสัมพันธ์ไม่ควรเอาเข้ามา อะไรที่เป็นปัญหาในความสัมพันธ์ไม่ควรเอาเข้ามา เขาอยากจะบิวความสัมพันธ์ไปกับคุณ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะมีความ มั่นคงหนักแน่นมากขึ้น นะคะ จะมีการพูดคุย เคลียร์ใจหรือ ในเรื่องของการ plan อะไรบางอย่างร่วมกันด้วยนะคะ ความสัมพันธ์จะอยู่ในจุดที่ safe ขึ้นหลังจากบางคนบางคู่ที่มีการห่างกันมาก่อนหน้านี้นะคะ จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันและเป็นความสัมพันธ์ที่ safe ปลอดภัยมากขึ้นนั่นเองนะคะ อะไรที่อยู่ในใจนะคะ อาจจะต้องสื่อสารไปนะคะ ตรงๆ ไม่ใช่แบบรู้สึกอย่างหนึ่งพูดไปอีกอย่างหนึ่งปากไม่ตรงกับใจนี้ ถ้าเกิดขึ้นกับตัวเราจะต้องเปลี่ยน แต่ถ้าเกิดขึ้นกับตัวเขาขอให้เราได้รู้ความเป็นตัวเขาบางทีไม่ต้องไปถือสาคำพูดเขามากก็ได้นะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่พูดอย่างใจอย่างแบบ ประชดประชันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปถือสาพยายามปล่อยวางนะคะ โอเค คลิปของธาตุน้ำก็ประมาณนี้ค่ะ ไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ